กิน
มาเด้อ มาเด้อ ข้าวสวย ตำถั่ว
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่วยั่วๆ ข้าวสวยเด้อ
แซ่บ เบิ่งเบิ่งบักกอก
กินปลาร้าอย่างนัวเลย แล้วก็มียังก็อันนี้ยังก็
คั่ว คั่วรวมคั่วพริก
ขั่วหลวม ยังไงเนาะขั่วหลวม
ก็เป็นอย่างนี้แหละคั่วพริก
เป็นตาแซ่บอยู่ปะล่ะ นี่ปลาดุกย่าง นี่ผักกับ
ตัวของคุณประทูลมีอะไรบ้าง
ข้าวเหนียว คุณประทูนมีข้าวเหนียวอย่างเดียวรวม
แล้วก็มีอะไรอีกในถุงนั่นไงก็มีอยู่
ส้มทบ มาละ
นั่นไง
มาเด้อมาเด้อ โอ้ ชิมมันก่อนด้วย ชมปักจั่วๆเลย โอ้มะกอกเหนียวนี่หวาน แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเดินมาเลยของหนูนะ
ปลาร้านัวมากเลย นี่นะ กินตอนเที่ยงอะ ส้มตำเนี่ยตำถั่วตำแตงตำมะกอตำซ่าบักกอ แซ่บหลาย กินข้าวบ้านๆ ข้าวเหนียว แซ่บๆมาเด้อครับมาเด้อครับ
อยากกินส้มน่ะ ส้มน้องบ่
อันนี้ หมูแดดเดียว ของเจ๊น้อย น้องสาว
บายเจ๊น้อย
แหนมบ่ทันได้แกะ แหนมย่าง
ร้อน กินข้าว
มื้อนี้โควิดหมื่นกว่าคน ยอดติด เสียชีวิต141คน เป็นตาย้านจัง อย่างใดก็ ป้องกันกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ป้องกันตัวเอง อย่าประมาทเด้อครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด ขอให้ประเทศไทยผ่านพ้น อุปสรรคนี้ โรคร้ายนี้ให้ ไปได้ด้วยดีโดยเร็ว ด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุ